ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กันในช่อง เจ เค เอ็น โอ ที ที วี นะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Among Us นั่นเอง อู้หูซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นในส่วนของทางด้านออนไลน์นะครับผม นี่ครับผม ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตอนสี่ทุ่มนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผม intro มา โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็สามารถหาห้องได้แล้วนะครับผม ไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนสี่ทุ่มนี้มันจะมีคนเล่นนะครับผม ไปกันว่าเราจะได้เป็น impostor หรือว่าจะได้เป็น roommate นะครับผม มาแล้ว โอ้ เราได้เป็น roommate โอเคไปครับผม quest ห้องแรกของเรานะครับผม พืช ก็ทำไมอ่ะ ไปนะผมไม่รู้ว่ามันกดทำแมวอะไรนะ โอเคนะผมดูเหมือนว่าจะมีคนออกไปแล้ว ซึ่งเขาไม่ใช่ impostor แล้วก็ยังเหลือสามคนนะ quest ที่ห้องแรกเราจะไปทำห้องไหนดี มาถึง impostor ก็ sabotage เลย ช่วงแล้วไง เดินติดตลอดเลย เดินไป อ่ะ ในห้องนี้มี quest พอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ กดอีกแล้ว มีคนตายที่ไหนวะเนี่ย โอ้ ไปครับ Let's go โอเคนะผม ไอคนที่มันกดเนี่ย มันก็เลยโดนออกจากยานทั้งที่มันก็ไม่ใช่ impostor เฮ้ย เหนื่อยใจ ไปทำ quest ห้องไหนก่อน อ่ะทำ quest ในห้องนี้ก่อนก็แล้วกัน รูดบัตร โอ้ กดยาจุง วีดูโพสเตอร์ปะเนี่ย เฮ้ย อย่านะ กดยากมากเลยคุณผู้ชม อืม อ่ะ กดธรรมดาอีกแล้ว แพ้ อืม นะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เปลี่ยนเป็นใส่หมวกดำก็แล้วกัน นะ เอาพร้อมกันแล้วครับผม ไปกัน โอเคนะครับผมก็คนเข้ามาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เริ่มเกมแล้วด้วย ทำไมถึงไม่ได้เป็นอีกแล้วอ่ะ เออ ชักแปลกๆแล้วนะ ไปที่ห้องนี้ก่อนเลย ดาวน์โหลดนะครับผม เอ้ยทำ quest จริงเปล่า เอ้ยทำ quest จริง แต่ไม่รู้คนไหนทำ quest อ่ะ เอ้ย จะกดไลน์ อัพโหลดนะครับผม ฮึ กดสัมปทานแล้ว impostor อยู่ในหมู่นี้ โอ้ชิต เออ ไหนๆก็โดนขังละ X O สี่เหลี่ยม ตัวดาว แล้วก็ตรงนี้ ไปกันนะผม เวทของผมก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะมานั่งดูกล้องวงจรปิด อืม ไปกันนะผม คนนี้แน่นอนเลย ไม่มีคนไปกดข้างล่างอ่ะ เร็ว แพ้ อ่ะ ชนะ อ๋อ impostor หลุด <laughs> โอเคครับผม ถ้างั้นก็ไปกันเลย ลืมบอกไปนะผม ผมก็จะเล่นเป็นระยะ ทั้งหมดนะผม ห้าตานะ ตอนนี้ตาที่สามหรือสี่นี่แหละ อ่ะ ถ้างั้นแถมก็ได้ครับผม ตานี้ตาที่สามนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วไปกัน โอเคนะผมก็ มา เริ่มเกมแล้ว ทำไมไม่ได้เป็นน่ะ อู้ โอเค มีเคสที่ห้องไฟ อืม โอ้โหสกไกลเลย โอ้โห ทำตรงนี้จะนื่นครับผม จุดหมายที่เราต้องทำต่อ มารูดบัตรก่อนเลย เอ้ย อ่า impostor เริ่มมีการฆ่า ฆ่าสามด้วยประเด็น อืม ตอนนี้มันก็โยนไปให้คนโน้นคนนี้คนนั้นฮามัสกบกบลน อ๋อตัวนี้ กำลังงงอยู่เลย <laughs> งง เฮ้ย อะไรอ่ะ อืม โอเค มีการบอกโอเคด้วยนะครับผม ก็พอพิมพ์ภาษาอังกฤษออกไหมก็พอพิมพ์ได้อยู่ครับผม นะ พอได้ อ่ะทำไมไปโหวตไอ้คนที่มัน report อ่ะ ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมานี่หัวเราให้เลยนะเนี่ย อืม No as imposter อืม อีกนิด เอ้ยเดือดติด แป๊บนึงนะผม ขออนุญาตเพิ่มปุ่ม โอ้ โอ้ what the fuck ไปครับผม เรื่อยๆ โอเค มาตรงนี้ เฮ้ยเกือบเสร็จแล้ว นี่ทิ้งขยะ พืชจะเน่า แพ้ เฮ้อช่างเจ็บใจเหลือเกิน ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้เออเฮ้อเฮ้อ โอเค เอา ใช้แบบนี้เอากันแล้วกันเนาะเออ ค่อนข้างบังคับง่ายก็แค่จิ้ม ไปตรงไหนที่จะเดิน <laughs> พร้อมกันแล้วนะผมไปกัน ไปดิ โอเคนะผมก็ ตานี้ตาที่สี่แล้วนะครับ สี่หรือห้าก็ไม่รู้แต่แถมให้ก็แล้วกันนะผมตานี้ตาที่สี่ ได้เป็น impostor yes แค่ โอเคโอเค อ๋อลืมไป เดี๋ยว ไม่ทันนัดก็เดี๋ยวสิ อุ้ยสมมติ เฮ้ย impostor กับ sabotage เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ต้องดูแน่นะครับผมว่ากล้องวงจรปิด ไม่มีคนดู ตรงนี้ทำมาแล้วนี่ อืม นั่นนี้ โมชินเดโอ <laughs> ไม่อะ เอากดโอเคไปกัน โอเค <coughs> อ้าว ไม่มีใครโหวตไอตัวที่มันเป็นฆาตกรนะ <laughs> โอ้ โอ้ my god oh my god โอ้ sure.
โอเคครับผมไปกัน ปิดห้องทั้งหมดครับผม วิตอรี่ ปาผม let's go ตานี้ตาสุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้เป็นหรือเปล่านะ ถ้าได้เป็นนี่จะดีมาก เพราะว่า สอง สาม ไอ้สามสี่ตา น่ะ เราไม่ได้เป็น เราเพิ่งมาเป็น ตาเมื่อกี้นะผม อ่า คนมาแล้วมันเยอะแล้ว ทางานไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผม ถ้าได้คราวนี้ได้เป็น impostor นะ บอกเลยว่าจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผม จะเป็นวะเอาเรื่อง เอาเรื่องนั้นเนี่ย ปิดไฟก่อนเลย อือฮึกดปิดไฟ หนี หนี ฆ่าเราหนี ฆ่าเราหนี มาท่อ อืม อืม ฆ่าไปแล้วครับ เกมนี้ผมเล่นง่ายๆ โฮอัน วิส คงหมายถึงชื่อคน คนคนไหนล่ะ ไอ้ก้อยนั่นตายแล้วอะ ไปครับผม คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับ คอมเมนต์บริเวณข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผม บ๊ายบายครับ แค่นี้แหละ แค่จะมาถามว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกครับผม ก็นะ คอมเมนต์ได้นะผม ผมไม่ว่าครับผม ถึงแม้คุณผู้ชมจะด่าหรืออะไรนะผม ก็ไม่ว่าครับผม ผมรับได้ทุกคำถามครับผม ก็บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบายครับ